ตาย ฝั่งโรงพยาบาลมีล็อกฝั่งโรงพยาบาลให้หน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวเขามากดหัวผม ล็อกโรงพยาบาลนะ
ล็อกอยู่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 
สวย
ไม่เห็นออกเลย
ก็ ถ้าไม่ล็อกมันออกมาแน่ละ กระตุกอะ ล็อกไปนะ สองตัวเลยวิ่งไปฝั่งนู้น
ออกออกออกซ้ายออกซ้ายออกซ้าย
เฮ้ย
ตายหมดปะ
one two three four five เลยอะ ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
หมดแล้ว
ตายไปสอง ยิงหลังแบบตึงๆ
อยากเล่นจีวันวันหน่อยที่แม่งยิงนิ่งจังเลย
อะไรนะเอาใหม่ขอชัดๆ
จีวันวัน
ได้ยินเลยน้องว่าอูอี้ใช่ไหมเลย
ไม่เมื่อกี้ได้ยิน
อยาก
E11 นะดิ
G G G
กำลัง เอ๊ะปืนอะไรวะ E11
แต่แม็กแม่งหายากจัด
ไม่มีนะครับย้อมแมวนะครับทำใหม่ตลอด ได้ฝั่งนี้มีคน ปิดไหมไปปิดไหม
ฟังไปน้อง
จังหวะเขาโดดพอดีเลย ทัดกันแล้ววัยรุ่น กดมั่วตัวรั่วเหลงหมดเลย อยู่ในตึกอยู่ในตึก ชื่อยังไม่เคยขึ้นชื่อยังไม่ขึ้นชื่อใครเลยนะ อ๋ออยู่ตามตึก
มีสโคปอ่ะมีสโคปกันยังเนี่ย
ไม่มี ตอนเนี้ยต้องการกำลังเสริม
ผมมีเยอะเลยเนี่ย
เก็บไว้หน่อย
มีทนายด้วย
ไว้
ของดีเลยทนายเนี่ย
ไป
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก มันปีนข้างบนอยู่อ่ะปีนชั้นบนอ่ะ
ไป
ไปดึงกันเดี๋ยวผมเคลียร์ผีตรงนี้กัน โอ้ LS ป่ะ
ฉันขอ
พี่เอาแฮนนี่ไปผม
ขึ้นเลยน้อง
LS เอง
ให้เห็นนี่
เอาซิกไปพี่อะ
พี่เห็นทนายผมบอก
เห็น
มันยิงนัดเดียวตายว่าไงเนี่ย
เฮ้ยนี่พี่ตบนี้ก็ LS
อ๋อแล้วไม่ขึ้นหน้าจอแล้วน้อง
ไม่ขึ้น
ดึงใหม่ดึงใหม่
แต่อันเนี้ยขึ้นแล้วอันเนี้ยขึ้นแล้ว
โอเค
เออโอเคน้องดีมาก
ดึงใหม่ดึงใหม่ไม่ได้
กูดึงไป3 รอบแล้ว
โคตรตึงเลย <laughs> ฟุกครับฟุกฟุก
โอ้ยตะโขบน้อง แบบเลือดเย็น มีตะโขบคืนแล้วน้อง
ข้างล่างนะพี่เต็มเลยของแต่งอ่ะ เนี่ย ตะคงตะโขบเนี่ยมีเนี่ยตะโขบเนี่ย LS ก็มีเนี่ย
มีแล้วพี่มีแล้วให้น้องมาเลย
เนี่ยยาก็มีเนี่ยคอเข็ม ไหนทนายอะไรมีทนายอะไรอ่ะ แต่เมื่อกี้เสียงมันลั่นวะ AWP มันอะ
สไนอะไรเป็ดเขาเรียกสไนเป็ดด้วย
มีใครมีเก็บเสียงเหรอวะ
เฮ้ย
เสียงวะ
ตกใจหมด เก็บเสียง มีแต่ forward 3 อันเลยเพิ่งเห็น
ไอ LSP เก็บมาให้ข้างบนนี่
ข้ามมาตึกนี้ก่อน ตึกนี้ดูแล้วมันหลบง่ายกว่าไง มันขึ้นได้ทางเดียวไงตึกเนี้ย
ยาเยอะไหมถามคำเดียวพอยาเยอะไหม
ทำไมพี่อะยาน้อยอะ
ไม่ไม่เยอะ
เออ
มาดิมาแบ่งกับผมก็ได้
ยาโคตรหน่อย
อ่ะพี่เนี่ย
ปลปน้องปลป
มีคนอยู่เต็นท์หน้า
ปล่อยมันปล่อยมันอย่าดัน เราดักดีกว่า
ขาดอย่างเดียวเนี่ยขาดมีด
เก็บเสียงนะไม่เก็บเสียงเลย
แล้วมีแล้ว
เดี๋ยว AWP อยู่เนี่ยตอนนี้ เต็นท์ฝั่งไหนมีฝั่งนี้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ระวังนะมันต้องมาแน่ เสียงสะพานฝั่งนี้ เต็นท์ขึ้นเขาเอ้ยบนสะพานมีคน โดดลงมาแล้วเห็นปะ
โดดลงมาละ
เอ้ยมันมีตัวดันขึ้นเขานะเขาสูงอะ ยาข้างหลังนะเก็บดีนะ มันมีคนดันขึ้นเขานี้
ก็ กล่องผมหายไปไหนวะ
ออกข้างล่างเต็มเลยน้อง มุมเสาอะ
ไม่โผล่เลย แล้วใส่เกราะอะไรอยู่อ่ะหรือไม่ได้ใส่
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วเมื่อกี้มันมีกองเหล็กอยู่หายไป
ปอเหล็กน่าอยู่ที่พี่แล้วมั้ง
โอ้ย
ตอนชุบอะ หรือว่าพี่ไปเก็บตัวล่างมาวะไม่รู้อะ
ไม่ก็อังตายตรงนู้นอ่ะก็มีสกันอยู่สองคน
เออไอ้กองอยู่ที่พี่ตัวนึง
อืมกันอยู่สองคน
<laughs> มีคนปะ คนมายัง พี่ฟิล์มเจอคนเหรอ
ยังน้องยัง
รอดูวงนะมันจะบีไปทางไหน ใครยิงซอมบี้ตัวเนี้ย อ๋ออยู่นี่ เน้นๆอ่ะ
ถ้าวงไปหามันมันดักเรา เอาแล้ว
ไม่วงอยู่เราอีกรอบนึง เพราะมันทาบเราเยอะยังไงก็ต้องอยู่กับเรา อาจจะจบตู้คอนข้างหลังก็ได้มันเคยจบอ่ะ ใช่ปะล่ะ หน้าตึกล้าง โอ้วงไปหามันวะแท้ๆเลย
ขึ้นเขาได้ไหมยังทัน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันมันดักนี่แล้ว รอดักตี้อื่นดีกว่าพี่เอาตี้อื่นก่อนเดี๋ยวตี้อื่นต้องมาฝั่งเราเราอยู่ในวงไม่เป็นไรชิวๆไปก่อน เรามีสไนด์อะไม่เป็นไรหรอก เพราะคนมันยังเหลือเยอะอยู่เลย ยานี้เกิดข้างหลังไงยาครับ <laughs> เกิดสองรอบแล้วนะเก็บไปแล้ว
โกดังนะอยู่โกดัง
อ๋ออยู่บนสะพาน ถ้าวงจบสะพานนี่จบเลยนะเพราะว่าวงมันจะบีบขึ้นอย่างเดียวอย่างที่เคยบอกอะ ถ้าบีบสะพานอะ อันนี้ยิงซอมบี้นะ เอาไงดีว่าเราอะ
อยู่หลังโรงพยาบาลแล้ว
รอดูวง
รอ
ต้องรอดูวงนะ อาจจะจบเราก็ได้
มันไม่จบเราแล้วพี่วงมันขอบเรานิดเดียวเอง เขามันยังบีบอะเขาเนี้ย มันจะบีบแล้วนะเขานั้นอะ
อยู่ถังขยะแล้ว เอาป่ะบอย
แป๊บนึงมันกำลังไป
โดนยิง
มาช่วยกัน ถังนี้นะในถังเลย
ใช่ใช่
รอเฮ้ยมันรู้
ตะไน สองหัวสามหัว
ยังไงเดี๋ยวมันก็ออกมา เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยโดนกู
นอนดึงนอนดึงนอนดึง
ขึ้นไหมเนี่ย
ขึ้นขึ้นพี่ขึ้น
ของเขาก็ดึง เขาล่วงไง วงจบสะพาน
เราต้องข้ามบ้าน
เราต้องอ้อมขึ้นตีนสะพานให้ได้ เอาตรงเลยนะ ไม่งั้นจบ เพราะวงมันจบสะพาน เข้าหลังไปเรื่อย ตามมาตามมา เอาตัวนี้เลยปิดตัวนี้ให้ได้เนี่ย โอ้โห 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 อ้อมๆมานะ มาเรื่อย ตาย ตรงนี้ตายแล้ว เฮ้ย เข้าวงไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวอ้อมให้ เข้าวงไป เดี๋ยวบอยมียาอยู่ เดี๋ยววิ่งนอกวงให้ ฝั่งบอยมีตัวนึงอะ
โอ้ สะพานยิงมา AW ข้างหลังเอาไป
ยังให้กลับมาเอาอีกเหรอ แถวผมมีปะ
ไม่เห็นนะอยู่ฝั่งพี่ มี
หน้าสะพานอ่ะ
บนหัวผมบนหัวผม
สองตัวสามตัวเลย
เต็มตีเปล่า เดี๋ยวโรยวะ พี่ออกเต็นนะ วงน่าจะบีบขึ้นสะพาน
มันติดสะพานนิดเดียวต้องบีบมาหาพี่เนี่ย
ใช่เหรอ
เออติดสะพานนิดเดียวเนี่ย มันต้องโดดมันต้องโรย
เดี๋ยว มันโรยลงไปอ่ะ
โรยไหน
แล้วใครยิง เสียงใครยิง
มีตรงนี้ก็
มันยิงข้างบน
โรยแล้วโรยแล้ว เต็น
รถ พี่ดักไว้ได้ปะ
ตายตัวนึงเหลือตัวนึง
เหลือตรงไหนบ้าง
เสาพี่อะ ได้ไปตัวหนึ่งไอ้สัตว์